สวัสดีครับไม่เจอกันนานนะครับ คุณภาพเสียงของคลิปนี้อาจจะ ไม่ได้เหมือนกับ ตอนที่อัดพอดแคสต์นะเพราะว่าใช้ไมค์ที่อยู่กับกล้องนะครับฉะนั้นคุณภาพเสียงก็ ผมว่ามันโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า ลึกนุ่มนะครับเท่าตัวไมค์อัดพอดแคสต์เนาะวันนี้อยากจะมาทำคลิป Q&A ครับและก็มาอัปเดตชีวิตว่าเฮ้ยช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดสมมติว่าใครติดตามผมอย่างสม่ำเสมอก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันมีช่วงที่ผมหายไปแวบนึงแล้วก็กลับมาแป๊บนึงแล้วก็หายไปอีกละเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะกลับมานะครับ ก็มาอัปเดตชีวิตครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับหายไปไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ตามกันมาตั้งแต่แบบแรกๆนะครับก็บอกอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าช่วงที่หายไปก็คือ รู้สึกเหนื่อยเพราะว่ามีงานเยอะนะครับแล้วก็บวกกับรู้สึกหมดไฟจริงรู้สึกหมดไฟคือมันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมพอช่องมันเริ่มโต แล้วก็มีกระบวนความคิดอะไรหลายๆอย่างที่มันผิดแปลกไปจากเดิมนะครับเลยหยุดทบทวนตัวเองนะครับจากเดิมที่เราเริ่มทำช่อง โดยเหตุผลอย่างหนึ่งแต่เมื่อ ช่องมันเริ่มโตเมื่อคอมมูมันเริ่มใหญ่นะครับเหตุผลในการดำรงอยู่มันต่างออกไปและทีนี้ วิธีการคิดในการทำงานหรือความสุขในการทำงานมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมเริ่มรู้สึกเบื่อกับการทำอะไรเดิมๆนะครับซึ่งพอเราได้หยุดพักไปสักพักนึงเนี่ยนะครับมันได้ลองทบทวนอะไรเยอะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าหลังจากคลิปวิดีโอนี้เป็นต้นไปนะครับก็หวังว่าจะมีคลิปอะไรที่มันเป็นแนวใหม่นะครับแต่ยังคงแบบมีสาระยังคงมีความรู้นะครับยังคงเกี่ยวข้องกับหนังสือเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอยากทำให้มันแตกต่างมากกว่าเดิมแปลกใหม่มากกว่าเดิมนะครับก็หวังว่า มันจะโอเคนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมา Q&A เพราะว่าผมได้ตั้งโพสต์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะใน IG หรือใน YouTube นะครับในคอมมูของเราว่า อยากจะถามอะไรผมไหมได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ซึ่ง ผมตั้งโพสต์ไปนานแล้วแหละนะครับแล้วตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลามาเกือบเดือนแล้วนะครับเพิ่งจะว่างตอบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาตอบกันนะครับว่ามันมีคำถามอะไรบ้างเพื่อเป็นการง่ายต่อทุกคนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครถามผมมาทาง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่ง part ให้ part นี้ผมจะตอบคำถามจากทาง YouTube ก่อนและเดี๋ยว part ต่อไปนะครับกับตอบคำถามใน IG นะครับคำถามแรกครับที่ถูกถามมาใน YouTube นะครับมาจากพี่แบมนะครับพี่แบมถามว่าช่วงนี้เหนื่อยหรือวุ่นกับชีวิตอยู่หรือเปล่าคะได้แก้เครียดแก้เหนื่อยไหมหวังว่าคุณโฟกจะสบายดีนะคะขอบคุณมากเลยครับพี่แบมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ คอย support ผมมาโดยตลอดนะครับเป็น ผมไม่กล้าพูดคำว่าแฟนคลับมันพูดคำนี้ได้ปะคือเป็น subscriber ที่ ติดตามผมนะครับแล้วก็ support ผมมาอย่าง สักพักนึงแหละนะครับตั้งแต่ช่องมันเริ่มโตตั้งแต่เราแบบเริ่ม แบบช่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นอ่ะเนาะก็มีพี่แบมเนี่ยที่คอย support อยู่ทุกๆคลิปนะครับคอยตามฟังคอยสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะทั้งในออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับขอบคุณมากนะครับช่วงนี้วุ่นๆกับชีวิตอยู่ใช่หรือไม่นะครับก็อย่างที่อัปเดตไปตอนต้นของคลิปเนี่ยนะว่าใช่นะครับคือ เหนื่อยแล้วก็รู้สึก burn out นะครับคืออันนี้เป็นข้อเสียนะครับของคนที่ทำYouTube ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ YouTube หรอกมันคือ content creator นะครับคือข้อเสียของคนที่ทำอาชีพแบบผมเนี่ยนะครับมันต้องส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ได้มองมันเป็น business มองมันเป็นงานศิลปะส่วนใหญ่คนที่ burn out แล้วอยู่ในสภาวะเดียวกับผมเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากการที่ พอมันเป็นงาน creative เนาะ พอช่วงไหนที่งานเราเยอะงานเราหนักความ creative มันก็จะ drop ลง ฉะนั้นเราต้องหมั่นชาร์จแบตให้กับตัวเองอย่างบ่อยนะครับคือผมพูดในช่องอย่างสม่ำเสมอแหละว่าการพักเป็นสิ่งที่ดีการชาร์จแบตให้ตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแต่หลายๆครั้งผมก็ละเลยตัวเองไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำงานเยอะจริงๆก็ทำให้มันเกิดอาการ burn out ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอช่องมันเริ่มโต เราเริ่มเอาความคาดหวังไปเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอดอะไรต่างๆคือคิดว่าทำคลิปนี้ออกมาต้องได้ยอดวิวเท่านี้ทำคลิปนี้ออกมาต้องได้ยอดวิวเท่านี้นะครับจนมันกลายเป็นความคาดหวัง ที่มีในทุกๆงานแล้วพอมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นพอบางคลิปมันอยู่แค่แบบพันต้นๆวิวนะวิวมันหลักพันเองอะไรเงี้ยมันก็เกิดการบั่นทอนแล้วมันก็เกิดความรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะมาทำงานสายนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งด่านสำคัญนะครับที่ทุกๆคนต้องเจอ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นจงมีสติกับตัวเองนะครับอันนี้บอกตัวเองด้วยนะครับคือจงมีสติกับตัวเองอย่าเอา ความคาดหวังอย่าเอางานของเราอย่าเอา community ของเรานะครับไป ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่มันไม่แน่นอนนะครับวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อพัฒนาต่อได้แต่ อย่าให้มันเป็นปัจจัยหลักเหมือนกับผมในการทำงานนะครับคืออันนี้ก็หลงผิดไปนะครับก็ขอโทษด้วยทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าระยะหลังมาคลิปมันไม่ค่อยมีนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยแหละนะครับที่ มันส่งผลต่อผมแล้วพอมันส่งผลต่อผมเนาะผมก็ไม่อยาก ทำร้ายความเชื่อมั่นของทุกคนไม่อยากทำร้ายความเชื่อมั่นของตัวเองโดยการที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเอาตาม ยอดตัวเลขอย่างเดียวมันก็เลยต้องเป็นการหยุดชั่วคราวเพื่อทบทวนแล้วก็เพื่อ reset ตัวเองนะครับว่า เราทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไรนะครับคือ หยุดเพื่อตั้งสตินะครับไม่ได้หยุดเพื่อที่จะเลิกนะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะ คำถามต่อไปครับคือถ้าพี่ไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยากจะทำอะไรเหรอครับแล้วก็พี่ชื่อโฟล์กใช่ไหมใช่ครับผมชื่อโฟล์กนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินใช่ไหมครับอยากจะทำอะไร ก็คงจะทำสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยแหละครับ มันไม่รู้สิผมรู้สึกว่า สิ่งที่ผมทำอยู่ผมคิดมาแล้วว่าผมอยากจะทำผมโอเคที่จะทำมัน ผม happy กับมันถามว่าจะมีทำอะไรเพิ่มเติมไหมก็คงอยากจะทำให้คุณภาพของคลิป มันดีมากขึ้นกว่านี้อยากให้มันมีลงอย่างสม่ำเสมออยากจ้างทีมงานเพื่อขยายทีมคือเอาง่ายครับอยากทำให้ช่องมันหลากหลายอยากทำให้คอนเทนต์มันหลากหลายอยากทำให้คนดูที่ติดตามเนี่ยเขาเห็นอะไรเสพอะไรที่แบบว่ามันหลากหลายมากกว่านี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่แบบกังวลเรื่องของเงินแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการเอาเงินไปลงทุนเนาะก็คงจะประมาณนี้นะครับแล้วก็คงจะอยากทำธุรกิจเพิ่มแหละประมาณนี้นะครับคำถามต่อไปครับคือเปลี่ยนตัวเองเพราะอะไรเหตุการณ์แรกที่เปลี่ยนตัวเองคืออะไรและ ทำเป้าหมายสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอเคเดี๋ยวเราตอบไปทีละขยักนะครับเปลี่ยนตัวเองเพราะเหตุการณ์อะไรนะครับก็คือผมจะขอตอบรวมมาเลยกันเนาะเหตุการณ์แรกที่ทำให้ผมเปลี่ยนตัวเอง ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ มันเริ่มต้นทำให้ผมมาอ่านหนังสือมาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมาทำคอนเทนต์ออนไลน์ มาขายของนู่นนี่นั่นผมว่าเหตุการณ์แรกที่มันเปลี่ยนตัวเองจนมาถึงจุดนี้น่าจะเป็น อกหักมั้งครับคือพอมันอกหักมันก็เสีย self พอมันเสีย self มันก็มันสูญเสียความมั่นใจมันสูญเสียอะไรบางอย่างไปณตอนนั้นอุ้ยแต่นี้เหตุการณ์นานละนะครับเป็นช่วงที่แบบว่า แบบ 3-4 ปีที่แล้วนะครับมันอกหักแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าก็เลยเริ่มต้นจากการเติมคุณค่าให้ตัวเองโดยการกลับมารักตัวเองกลับมา อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาจากข้างใน แล้วก็ออกมาสู่ข้างนอกเริ่มดูแลตัวเองนู่นนั่นนี่นะครับก็ค่อยๆทำมาไปเรื่อยๆแต่ที่จริงมันมีอะไรเยอะมากกว่านั้นนะครับการอกหักในครั้งนั้นนะครับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มมาอ่านหนังสือเฉยๆมันเริ่มทำให้ผมรู้ว่า ไอการอ่านหนังสือเนี่ยเราจะมีภาพติดตานะว่าอ่านหนังสือเท่ากับน่าเบื่อเพราะว่าเรา memory ความทรงจำในวัยเด็กเรา memory ไว้ว่าการอ่านหนังสือมันต้องแบบน่าเบื่อแน่ๆเลยเพราะว่าเราอ่านที่โรงเรียนเราโดนบังคับให้อ่านแต่เมื่อ เราไม่ได้โดนบังคับให้อ่าน เรามีประเด็นบางอย่างที่เราอยากจะรู้แล้วเราไปหยิบหนังสือเล่มนั้นเพื่อขึ้นมาอ่านปรากฏว่าเอ้ยมันสนุกมากมัน happy มากเลยว่ะนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของตัวเองนะครับที่ผมเริ่มมองหนังสือเปลี่ยนไป แล้วก็ถามว่าเป้าหมายในชีวิตสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าอาจจะยังไม่ถึง 15% ด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามองแบบทั้งชีวิตนะตั้งแต่เกิดจนตายผมว่าณตอนนี้ มากสุดแค่ 15% ยังมีอีกหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับที่ผมกำลังทำอยู่ นะ คำถามต่อไปครับคือ ทำไมพี่ต้องทำคลิป YouTube เนี่ยก็คิดกำลังใจจากหนังสือครับผมอยากรู้ พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ หนังสือมันเป็นหนังสือเหล่านี้นะครับที่ผมหยิบเอามาทำเป็นคอนเทนต์ มันเริ่มต้นมาจากการที่พอผมอ่านแล้วผมก็คันปาก อยากจะพูดอยากจะเล่าสู่กันฟังแล้วพอมันอยากจะเล่าสู่กันฟังมันไม่มีพื้นที่ครับคือคนรอบตัวผมก็ไม่ได้ enjoy กับการนั่งฟังอะไรแบบนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ ไม่ได้ อ่านหนังสือแนวแบบผมเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับคือ มันน่าจะเป็นความเก็บกดแหละว่าฉันอยากจะเล่าสู่กันฟังฉันอ่านหนังสือเล่มนี้มาแล้วมันตกผลึกออกมาเป็นแบบนี้มาบวกกับประสบการณ์ฉันแบบนี้ฉันคิดแบบนี้ฉันอยากจะเล่าสู่กันฟังจังแต่มันไม่มีพื้นที่กับผมผมก็เลยเลือกที่จะ ออกไปสู่ทาง YouTube แล้วก็หนังสือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมมองว่าหนังสือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนอกจากจะใช้หาความรู้แล้วพอมันมาทำเป็นคลิปเนี่ยนะครับ แน่นอนอันนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าคลิปนี้คนนอกดูไม่เยอะหรอกต้องเป็นคนที่แบบเนี่ยเราเคยดูกันแล้วเรา สนิทกันแล้วนะครับเข้ามาดูคลิปนี้พุ่ม เหนื่อยทำไมเนี่ยผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาทำคลิปแนวเนี้ยนะครับ แล้วเรานึกอยากจะพูดอะไรก็พูดอะ เรานึกอยากจะทำอะไรก็ทำมันจะไม่ต่างกับคนที่โดนดราม่าเยอะๆนะครับคือ เราก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคอนเทนต์แนวเนี้ย มันมีคนทำเยอะนะครับแต่ว่ามีสักกี่คนกันที่เราฟังเขาแล้ว เราจะเชื่อเขาเราฟังเขาแล้วเขาน่าเชื่อถือจริงๆมีไม่กี่คนนะครับ แล้วบางคนไม่ได้เรียนจบอะไรมาไม่ได้ทำอะไรมาแล้วก็มาพูดนึกออกปะซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าเก่งกาจมาจากไหนไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าผมอยู่ดีๆจะมาทำคอนเทนต์พูด เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องชีวิตอย่างนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมเป็นใครอะทำไมผมถึงมีสิทธิ์ไปบอกคุณได้ ฉะนั้นครับสิ่งที่ผมสามารถทำได้มากที่สุดก็คือ ผมมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างหนึ่ง แต่ผมไปเจอหนังสือเล่มนี้มา เขามีมุมมองต่อเรื่องนี้แบบไหน ผมไปอ่าน แล้วผมก็เอาชุดความรู้จากหนังสือ เล่มที่ผมอ่านมาบวกกับชุดความคิดส่วนตัวของผม จนมันออกมาเป็นคอนเทนต์ ให้กับทุกคนได้ฟังกันฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมติผมอยากจะทำคลิปแบบชุยๆผมก็สามารถที่จะพูดออกไปได้เลยทำออกไปได้เลยโดยที่ ไม่ต้องแคร์อะไรแต่ผมรู้สึกผมแคร์ทุกคนมากว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะคุณจะมาฟังผมทำไมอ่ะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่เชื่อใจผมคุณน่าจะเชื่อใจหนังสือที่ผมเลือกมา เนาะนึกออกปะก็คงจะประมาณนี้นะครับต่อมาครับก็คือรับแรงบันดาลใจจากการทำคลิปมาจากใครสไตล์ mood and tone นะครับโอ้อิทธิพลของผมนี่มันมาเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะมากๆถ้าเกิดสมมติพูดกันแบบเฉยๆนะว่าได้รับแรงบันดาลใจในการทำคลิปมาจากใคร ก็คงจะหนีไม่พ้น รุ่นเก่าๆนะครับก็คือพี่ภูขุนเขานะครับพี่ป๊อปศิวพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอมาเจนใหม่ๆมาแบบแนวใหม่ๆก็คงจะเป็นแบบพอดแคสต์ของทาง The Standard นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เคนนครินทร์นะครับหรือรายการคำนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมเริ่มฟัง The Standard Podcast ผมพูดรวบๆเลยกันนะผมเริ่มฟัง The Standard Podcast ตั้งแต่ช่วงที่พอดแคสต์ยังไม่บูมขนาดนี้ตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มทำกันแรกๆแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันดีจังเลย อยากจะทำบ้างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ได้รับอิทธิพลมาเหมือนกันก็คงจะเป็นพี่เอ๋นะครับนิ้วกลมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมบัติสำนวนเมื่อก่อนผมอ่านหนังสือพี่เอ๋เยอะมากหรือ ดูคลิปทาง YouTube ดูคลิปที่พี่เอ๋สัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ผมได้รับอิทธิพลมาเหมือนกันและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำคลิปแบบนี้นะครับแล้วถามว่า Mood and Tone มาจากไหน Mood and Tone ของผมนะครับ ที่จริงมันก็คงจะมาจาก feel ของ The Standard Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็น Money Case by The Money Coach ไม่ว่าจะเป็น The Secret Sauce ไม่ว่าจะเป็น คำนี้ดี Podcast นะครับคือ ทุกๆรายการที่ผมกล่าวไปนะครับมันจะเป็น รายการที่ serious นะมีความรู้ที่แน่นมีอะไรที่แน่นแต่ วิธีการพูดคุยส่วนตัวของผมนะโดยเฉพาะ The Money Case นะครับผมชอบมากผมชอบโค้ชหนุ่มมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับอิทธิพลมาเยอะมากๆผมรู้สึกว่าการที่เราพูดเรื่องหนึ่งโดย สบายสบายชิลๆนะครับพูดเรื่องซีเรียสใน ท่าทีที่มันสนุกท่าทีที่มันแบบผ่อนคลายเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันดีมากๆนะครับแล้วมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแบบว่า ฟังมาเสพมาแล้วก็มาทำตาม แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เป็นแนวทางในการทำเหมือนกันก็คือนายอาร์มนะครับพี่อาร์มก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ เก่งมากๆแบบรู้ลึก คุยได้ลึกแต่พอฟังแล้วอ่ะมันเป็นข้อมูลที่แบบแน่นจ๋าๆเลยนะเป็นข้อมูลที่แบบลึกมากๆแต่พอฟังปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่เครียดมันผ่อนคลายนะครับอันนี้มันก็น่าจะเป็น สิ่งที่ผมเสพมาแล้วผมก็นำมาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองเนาะคำถามต่อไปครับก็คือพี่หาความสุขของตัวเองเจอตอนไหนครับผมกำลังหาอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยากมีความสุขจริงๆอะครับ ผมหาความสุขยังไงเหรอ ไม่รู้สิ ผมไม่ได้หานะคำว่าหาคือ มันไม่มีนะฮะมันหาย คำว่าหาความสุขน่าเท่ากับว่ามันไม่มี หรือมันเคยมีแต่มันไม่อยู่ สำหรับผมนะความสุขมันไม่ใช่อย่างนั้นความสุขมันคือ สิ่งที่มีอยู่แล้วแต่เราแค่มองไม่เห็นเฉยๆคือ ถามว่าผมหาความสุขยังไงคือในแต่ละวันนะครับไม่ต้องหามันหรอกในแต่ละวันเดี๋ยวมันจะมีความสุขบางอย่างวิ่งเข้ามาหาเราเองแต่เหมือนกันมันก็จะมีความทุกข์บางอย่างวิ่งเข้ามาหาเราแค่ เรากดเข้าไปดูคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube แล้วเราสนุกเราตลก ความสุขมันก็วิ่งเข้ามาหาเราแล้วนะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหามัน สิ่งเหล่านี้ครับมันคือ emotional เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาเองเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ขึ้นมาเอง ถามว่าผมหาความสุขไงผมไม่ได้หา มันมีอยู่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าบางวัน มันมีน้อยเหลือเกินนะครับบางวันอุ้ยมันสุขล้นเหลือเกิน บางวันมันเฉยมากมันนิ่งมากนะครับมันปกติมาก ซึ่งอยากจะให้มองว่ามันคือความปกติของชีวิตมัน อารมณ์ที่นิ่งๆ คือสิ่งที่ดีที่สุดอยู่นิ่งๆอารมณ์แบบนิ่งๆไม่สุขเกินไม่ทุกข์ไป ความปกติของอารมณ์อ่ะ คือดีที่สุดละ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราแบบสุขเหลือเกินหรือทุกข์เหลือเกินก็โปรดจงจำไว้อะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วถามว่า น้องจะหาความสุขของตัวเองเจอได้ยังไงผมไม่สามารถที่จะตอบแทนได้เพราะว่าพี่ไม่ใช่เราเราไม่ใช่พี่ถ้าเกิดผมบอกว่าความสุขของผมคือการเนี่ยกินกาแฟ อ่านหนังสือ แต่ถ้าเกิดของเรามันไม่ใช่อ่ะ เราฝืนกินกาแฟเข้าไปอู้มันขมมากเลยมันไม่อร่อย โอ้ยเรา ชอบฟังพอดแคสต์มากกว่าไปฝืนอ่านหนังสือตามพี่คนนี้โอ้ยมันไม่สนุกเลยมันเครียดเครียดหนักกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดสมมติเอาวิธีผมไปใช้ฉะนั้นนะครับอยากจะบอกอยากจะแนะนำแล้วกันก็คือ อย่าครอบตัวเองครับว่าต้องหาความสุขยังไง อย่าไป ฟังคนอื่นเยอะว่าทำแบบนี้แล้วจะมีความสุขทำแบบนั้นแล้วจะมีความสุขเรารู้ดีอยู่แก่ใจว่าทำอะไรแล้วเรามีความสุขทำอะไรแล้วเราโอเคทำอะไรแล้วเราแฮปปี้แค่นั้นครับแล้วก็ทำตามสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรารู้สึกไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่นแล้วก็มันจะดีมากๆอันนี้คือแอบแฝงไว้มันจะดีมากๆถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโกในชีวิตเรามีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตที่เราอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จ แล้วเราตั้งธงเอาไว้นะครับอันนี้มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันที่อยากจะแนะนำนะครับถ้าเกิดสมมติว่าจะต้องแนะนำจริงๆว่าจะหาความสุขยังไงอยากให้น้องตั้งเป้าหมายบางสิ่งเอาไว้ตั้งเป้าหมายบางอย่างเอาไว้ว่าอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันประสบความสำเร็จให้ได้จังเลยก็ตั้งไป แล้วก็ทำมันทุกวันให้มันไปถึงให้มันไปถึง แล้วทุกๆครั้งที่มันเริ่มสำเร็จไปทีละเล็ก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 มันจะค่อยๆมีความสุขขึ้นมาเองคืออย่างน้อยอ่ะ ถ้าเกิดเราหาความสุขจากรอบตัวไม่ได้ขนาดนั้น ลองตั้งเป้าหมายแล้ว ทำเป้าหมายไปเรื่อยๆ หาความสุขให้กับตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่แน่นอนครับว่าการทำแบบนี้มันไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนเพราะเมื่อ เราทำเป้าหมายของเราสำเร็จนั่นเท่ากับว่าความสุขมันก็จะหายไป ฉะนั้นนะครับ การตั้งเป้าหมายเป็นการช่วยทำให้ตัวเราเองมีความสุขได้ใน ครั้งหนึ่ง ในคราวหนึ่งแต่มันไม่สามารถอยู่ได้ตลอดซึ่งบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันสุขตลอดหรือทุกข์ตลอดนะครับฉะนั้น ก็กลับไปที่คำแนะนำเดิมก็คือหาให้เจอว่าสิ่งที่ทำในแต่ละวันการกระทำเล็กๆบางอย่าง ความชอบบางอย่างในแต่ละวัน ที่เรามีมันคืออะไรแล้วก็ทำไปนะครับไม่จำเป็นต้องหาจากคนอื่นถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกว่าฉันมีความสุขกับการนอนแล้วณตอนนี้ยังไม่ได้มีภาระหน้าที่รับผิดชอบคือเรียนเฉยๆแล้วก็มีความสุขกับการนอนจังเลยก็นอนไปนึกออกปะมีความสุขกับการดูซีรีส์ก็ดูไป คือ ในแต่ละช่วงวัยในแต่ละบุคคล มันมีวิถีชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไปฉะนั้นอย่า ไปครอบตัวเองเอาไว้นะครับว่าต้องทำอะไรถึงจะมีความสุขต้องไม่ทำอะไรถึงจะมีความสุขเนาะต่อมาครับก็คืออยากออกช่องพี่โฟกอ่ะ ฮะ ได้ออกแล้วนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายจากทาง YouTube นะครับก็คือพี่หาสไตล์ของตัวเองเจอได้ยังไงนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า สไตล์ หรือความชอบต่างๆหรืออะไรต่างๆผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับไม่ใช่คนที่มีสไตล์เก๋ขนาดนั้นนะครับคือเอาเป็นว่า ลองเยอะๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นความชอบความฝันสไตล์ทุกๆอย่างอะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเอง ถ้าเกิดเราจะหาตัวเองให้เจอ ลองเยอะๆลองแต่งตัวหลายๆแนวแล้วเราจะค้นพบว่าเอ้ยเราชอบตัวเองจังที่อยู่ในการแต่งตัวลุคนี้ นั่นแหละเราก็เจอสไตล์ตัวเองละ การหาสไตล์ตัวเองการหาความชอบตัวเอง การหาว่า อะไรคือความเป็นตัวเอง ที่จริงอะครับ มันไม่ต้องหาครับ มันแค่ลอง ลองทำไอ้นั่น ทำแบบนี้แล้วไม่โอเคก็เลิกทำลองทำไอ้นั่นทำแบบนี้แล้วไม่โอเคก็เลิกทำลองทำไอ้นี่เอ้ยแบบนี้โอเคเก็บเอาไว้ นึกออกปะ คือมนุษย์เราทุกคนนะครับมักที่จะพยายาม หา ว่า ฉันคืออะไร นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ต้องหา มันไม่ต้องหาขนาดนั้นก็แค่ลองลองเยอะๆแล้วเราก็รู้เอง นึกออกปะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าอยากรู้ว่าสไตล์ตัวเองเป็นยังไงลองเยอะๆทำเยอะๆนะครับแล้วชอบตัวเองไม่ต้องไปสนคนอื่นนะคือพอเราทำไปแล้วเราชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้จังเรามองเข้าไปในกระจกแล้วเรามองเข้าไปในกล้องแล้วเรารู้สึกว่าแบบเนี้ย ตัวฉันแบบเนี้ยมันดีจังเลย แล้วก็ keep สิ่งนั้นต่อไป มันก็กลายเป็นสไตล์ตัวเองละนึกออกปะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง จำกัดไม่จำเป็นต้องหาขวนขวายขนาดนั้นซึ่งผมก็พูดอย่างตรงไปตรงมา ถามว่าสไตล์ผมชัดเจนไหมผมว่าสไตล์ผมก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ในแต่ละช่วงอายุ นะครับในแต่ละบริบทของชีวิต หน้าที่การงานหรืออะไรหลายๆอย่างมันมีชีวิตเราครับมันมีเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งผมเป็นสไตล์แบบนี้ผ่านไป2เดือนผมอาจจะเปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับแต่เชื่อเถอะว่าเมื่อเราเริ่มเจอแล้วว่าอะไรที่มันเป็นตัวเองจริงๆมันจะอยู่กับเราไปได้นาน นะประมาณนี้นะครับซึ่งคำถามจากเพื่อนๆใน YouTube ก็หมดแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะถามคำถามนะครับให้ผมมาตอบ Q&A ใหม่เนี่ยนะครับสามารถที่จะพิมพ์ คอมเมนต์ QF นะครับ #QF เอาไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับพิมพ์ทิ้งเอาไว้ได้แล้วเดี๋ยว Q&A episode ถัดไปนะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับผมแต่เดี๋ยวไปตอบคำถามเพื่อนๆทาง IG ก่อนนะครับว่าคนที่ติดตามผมทาง IG เนี่ยเขาถามอะไรมาบ้างนะครับมาไปดูกัน